สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับพิณสองคอไม้พยุงครับผมวันนี้นะครับ สองคอพยุงครับพี่น้อง ลองเสียงเมื่อกี้ล่าสุดแล้วก็ได้ผลสรุปว่า ตัวล่างเป็นของ Seymour Duncan นะครับผมตัวนี้ก็เสียงหนาดีนะครับ ปกติ แต่ว่าพอตัดมาที่ปิกอัพบนนะครับ ของ Gibson นะครับ อันนี้คลาสสิกห้าเจ็ด เสียงมันออกย่านแหลมใสนะครับ ใสเกินไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกลับข้างนะครับผม ปกตินี้ตัวนี้เนี่ย contact หรือว่าปิกอัพแนวนี้เนี่ยมันคือตัว bridge นะครับ bridge ก็คือว่าอยู่ใกล้หย่องนะครับนะครับ ฝั่งฝั่งรับเสียงนะครับ ถ้าอยู่ใกล้หย่องนี้มันก็จะให้ย่านเสียงที่แบบว่าเสียงใสชัดนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาหนาแล้วก็เอาไปฝั่ง neck นะครับ ฝั่ง neck เนี่ยผมจะทำการกลับข้างนะครับผมนะครับ ให้แถบนี้นะครับ มาอยู่ฝั่งนี้นะครับนะครับ ขยับออกมาจากจากตัว bridge นะครับ ตัวหย่องนี้ไปนะครับ เพื่อให้มันเสียงหนาเสียงทุ้มขึ้นมา balance กับ track ล่างนะครับผม เดี๋ยวสิมาลองเบิ่งครับพี่น้องมันจะเป็นแนวใดนะครับเนาะจะได้ไม่ต้องปรับโทนหลายรอบครับผม คือตอนนี้ก็มันต้องเวลาเวลาเล่น track บนนี่นะครับ คอบนเนี่ย มันก็จะต้องมาปรับปุ่มโทนนะครับ ทีนี้ก็ถ้าเสียงคอล่างคอบน balance กันปุ๊บก็ไม่ต้องปรับบ่อยนะครับผม ก็แบบใส่แค่เอฟเฟกต์ phaser อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบ้านเฮาเขาจะเอิ้นว่าเสียงเกี่ยวนอนนะครับพี่น้อง ก็สามารถเล่นต่อพลิ้วได้เลยครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับทำการเปลี่ยน ให้รับฟังพี่น้อง เดี๋ยวได้ผลยังไงเดี๋ยวเอามาให้ดูครับผมเนาะกำลังแกะออกแล้วครับผม ตอนนี้ก็แกะน็อตตัวนี้น้อยออกแล้วนะครับไขมาแล้วครับผม เพื่อเปลี่ยนฝั่ง สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้สลับแล้วนะครับ จากเดิมที่ตัวรับเสียงนะครับ อยู่ฝั่งทางนี้นะครับผม อยู่ฝั่ง bridge ครับพี่น้อง อันนี้ก็เลยขยับไปเป็นฝั่ง neck นะครับ ต่อไปก็จะทำการทดสอบเสียงผมลองดีดเบิ้งครับพี่น้องเนาะ ส่วน track ล่างนี้เป็นของ Seymour Duncan อันนี้โอเคนะครับ เสียงค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ มาลุ้นข้อบนนะครับพี่น้อง track บนนี้นะครับ เป็น Gibson สีทองนะครับคลาสสิกห้าเจ็ด ขออภัยกล่องคอยโฟกัสครับพี่น้อง ขออภัยหลายครับผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยโฟกัสในวันนี้ครับผมแต่จะพอเห็นนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเสียงครับ